สวัสดีครับ พบกับ DMC News ในช่วงเวลานี้กันนะครับ เด็กดี V-Star จากโรงเรียนแม่สันวิทยาได้ร่วมกับกัลยาณมิตรจังหวัดลำปาง จัดพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ขึ้นครับ สำหรับพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์ของเด็กดี V-Star โรงเรียนแม่สันวิทยาในครั้งนี้ จัดขึ้นณวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง โดยมีนายธีรพัฒน์แก้วปินตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนแม่สันวิทยาเป็นประธานกฐินซึ่งน้องๆเด็กดี V-Star ทุกคนต่างพร้อมใจกันตั้งริ้วขบวน อัญเชิญผ้ากฐินกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อมาน้องๆเด็กดี V-Star ได้พร้อมใจกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมร่วมกัน จากนั้นประธานกฐินได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ ตัวแทนคณะครูนักเรียน V-Star และคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม ซึ่งทุกท่านต่างเบิกบานในบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนที่น้องๆทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันบอกบุญกฐินในครั้งนี้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ครับ
มีความปลาบปลื้มยินดี ในการที่หลวงพ่อธรรมชโยเปิดโอกาสให้เด็กดีวิสตา ทอดกฐินสร้างบุญสร้างบารมี บุญบารมีอันที่จะเกิดขึ้นนี้ หลวงพ่อธรรมชโยเป็นผู้มีบารมีเปิดโอกาสให้บวชพระ หนึ่งแสนรูป ทั่วประเทศไทยและเปิดโอกาสให้เด็ก นักเรียนทั้งหลายมีมีส่วนร่วมในการทอดกฐินร่วมกับผู้ใหญ่ในการครั้งนี้ซึ่งครูบาอาจารย์เป็นต้นแบบ น้อมนำมาหลวงพ่อมีความปลาบปลื้มยินดี ในการทอดกฐินในวันนี้ น้อมนึกถึงไปถึงหลวงพ่อธรรมชโยผู้มี เมตตาบารมี ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในณโอกาสนี้ขอให้พระพุทธศาสนาของเรามีความเจริญรุ่งเรือง
กฐินในครั้งนี้นะครับผมพวกเราได้จัดเตรียมมาร่วมเวลาเกือบเดือนนะครับผมจนในถึงวันนี้นะครับผมกฐินของเรานะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมผมมีความประทับใจเป็นอย่างมากนะครับผม
ก็รู้สึก ดีใจและภูมิใจนะคะที่นักเรียนโรงเรียนแม่สันวิทยา ได้จัดกฐินสัมฤทธิ์ ทอดถวายณวัดพระธาตุดอยน้อยแห่งนี้ การจัดกิจกรรมของนักเรียนเด็กดี V-Star ของเรา ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จัดกิจกรรมศาสนพิธีได้อย่างราบรื่น เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดปฏิบัติธรรมคณะผู้บริหารสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขตสองขึ้นครับ สำหรับการจัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณสวนป่าหิมวันอำเภอภูเรือจังหวัดเลย โดยมีนายกิตเกียรติสมกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขตสองเป็นผู้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ซึ่งมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียนกว่า สองร้อย ท่าน เข้าร่วมปฏิบัติธรรม โดยผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านต่างก็มีความตั้งใจมาปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกฝนตนเอง และจะนำธรรมะโดยเฉพาะวิธีการนั่งสมาธิไปถ่ายทอดให้กับคุณครูที่โรงเรียน เพื่อคณะครูจะได้ฝึกฝนตนเองก่อนที่จะไปสอนนักเรียน นอกจากนี้คณะครูทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการยังรู้สึกประทับใจกับการปฏิบัติธรรม เพราะทั้งอากาศธรรมะบุคคลทำให้ใจได้หยุดนิ่ง นั่งธรรมะได้เย็นใส และตั้งใจว่ากลับไปก็จะนั่งสมาธิกันทุกวันครับ ในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีพิธีตักบาตรพระณทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ก็ต้องขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านที่สนใจไปร่วมงานกันให้เยอะๆนะครับ และกลับมาติดตาม DMC News ได้อีกครั้งในช่วงของข่าวภาคค่ำนะครับ สวัสดีครับ